สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ spiritmancer ใน EP ที่ 8 กันแล้วนะครับ ใน EP ที่แล้วเราก็ไปปราบบอสมานะครับ ที่เมืองลับแลนะครับแต่ EP นี้เราก็จะมาลุยกันที่ขุมนรกที่ลึกที่สุดกันเลยนะครับ ตามหาบาเอลและเอากุญแจมิติคืนมา เริ่มภารกิจ สวัสดีทุกคน โอ้ สวัสดีมนุษย์ นายสินะนักฆ่าในตำนาน ข้าวาลักและนี่แอสทารอต เฮ้ โอ้ สวัสดี ฉันโจนาธาน นี่น้องเม เวพา และซาการ ว้าว ได้ปืนนี้มาจากไหนหรอคะ ข้าสร้างมันเอง ว้าว น่าทึ่งจริงๆ แล้วตอนนี้กุญแจอยู่ที่ไหน ปีศาจชื่อบาเอลเอามันไป บาเอลเหรอ ไม่นะ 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 เธอเป็นอะไรของเธอ บาเอลเคยกลั่นแกล้งนางด้วยการแช่แข็งนางน่ะ เวพายังฝังใจกับเรื่องนั้นอยู่เลย บาเอลเป็นอดีตพระราชาของอินเฟอร์โน เขาเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งนี้ เจ้าเป็นสาเหตุที่บาเอลได้กุญแจไป เฮ้ย อย่ามาโทษกันสิ ถึงแม้เซบาสเตียนจะไม่อยู่ตรงนั้น พวกเจ้าก็ไม่มีโอกาสหยุดเขาได้หรอก เหตุใดเขาจึงสละราชบัลลังก์กัน เขาสละบัลลังก์เพราะว่าเขาตกหลุมรักมนุษย์ น่าสนใจ ภรรยาของเขาล้มป่วยและเขาไม่สามารถรักษาเธอได้เพราะประตูมิติถูกทำลายไป ดังนั้นเขาจึงสะกดให้ภรรยาของเขาหลับไหลไปจนกว่าเขาจะหาวิธีรักษาเธอได้ แล้วไงเราจะเอาชนะอดีตกษัตริย์ที่แช่แข็งภรรยาคนนี้ได้อย่างไร ไม่ได้ ไม่มีใครเอาชนะเขาได้เป็นพันปีแล้ว แล้วเราจะไปเอากุญแจได้อย่างไร โชคดีสำหรับพวกเจ้า ข้าไม่เป็นรองใครเรื่องการลอบเร้น ข้าสามารถไปชิงกุญแจมาให้พวกเจ้า โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะ แต่เจ้าต้องไปดึงดูดความสนใจของเขา อะไรนะ กุญแจอยู่ที่ไหนสักที่ในปราสาทของเขา ข้าต้องการใครบางคนช่วยข้าถ่วงเวลาขณะที่ข้ากำลังค้นหากุญแจ นั่นเป็นแผนที่ดี เซบาสเตียนจะเป็นตัวล่อให้เอง ปู พวกเรากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งมาก แต่เป้าหมายของเราคือกุญแจ ถ้าเราได้กุญแจมาโดยไม่ต้องต่อสู้กับเขาจะดีมากๆ เมย์เห็นด้วย ไม่ต้องกังวลไป ฉันจะให้แมรี่ไปกับเธอด้วย โชคดี พวกเราใกล้ถึงแล้วแยกย้ายกันเถอะ ข้าจะตามหากุญแจแล้วเจ้าสองคนสร้างความวุ่นวายเพื่อดึงดูดความสนใจของบาเอล ได้พวกเราจะสร้างสถานการณ์ดึงดูดความสนใจให้ ดีดูแลตัวเองด้วยอย่าลืมว่าเป้าหมายของเราคือการนำกุญแจกลับคืนมา อย่าเผชิญหน้าโดยตรงกับบาเอลถ้าไม่จำเป็น เข้าใจแล้วเราจะทำให้ดีที่สุด โอเค เราก็ได้อาวุธใหม่มานะเป็นตัวของโซ่ตัวนี้นะครับ และการ์ดยังคงเหมือนเดิม ดูดเข้ามา ไปลุยกันต่อได้กุหลาบมา หมูให้ปืนให้มาก็ใช้ เปิดกล้องเรียบร้อย ไอโลตีไปเลย ดูดมาเอาดูดไม่ทัน เรียบร้อย ลงได้ไหมไม่ได้ ตุ๊กตา อ้าวร้องไห้เลยทำลายตุ๊กตาไป เรียบร้อยเอ้าดูดไม่ทัน ตุยก่อน อันนี้ไปเลย ไม่ต้องเติมเปลืองตังค์ มีน้ำแข็งลื่นด้วย โอ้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 มีสายติดตาม หิวก่อน โอ้โห โอ้ หลังๆมาเริ่มชักจะลำเยอะต้องใช้หลายขีดเลย ต้องสับเปลี่ยนอาวุธอยู่เรื่อย จุดไฟไหม้ไปประตูระเบิด สงสัยข้างบนมีอะไร ข้างบนมีพ่อค้า ไม่มีตังค์ อันนี้น่าจะไปต่องั้นไปข้างล่างก่อนมันให้ทำ quest ข้างล่าง มีอะไรไหม มีตัวนี้ เรียบร้อยได้กุญแจ มีข้างล่างมีอะไรไหม มีหินงอกหินย้อยมีไอติม ได้ปืน ฮะ ข้องใจข้างบนเนี่ยขอไปดูข้างบนก่อนแล้วกัน หรือว่ามันให้เอากุญแจตรงนี้ไปเปิดข้างบน จริงๆมันก็ได้ของเยอะอยู่นะถ้าใช้กุญแจเปิด ดูดเข้ามา ดูดเข้ามา มีอะไรไหมไม่มีอะไร ไปต่อ ไอติม ได้ปืนลูกหมาปืนลูกหมานี่อัปเกรดมาเยอะนะน่าจะแรง โอ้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  ตรงนี้มีทางให้ไปข้างล่าง โอเคเผาเรียบร้อย มีพ่อค้า ไม่ซื้อไม่มีตังค์ โดดลงมา ดูดเข้ามาดูดไม่ทันบางที damage แรงเกินไปจนดูดไม่ทัน อันนี้ให้มาทำอะไร นี่ไงเปิดประตู มีกล่องยักษ์ โอ้ได้เหยื่อเบ็ดตกปลาชั้นยอด ตรงนี้ 1,200เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ไปค่อยถนัดไอ้ธนูนี้เท่าไหร่เลย ไอโซ่ตัวเนี้ย โดน damage เยอะ เปลี่ยนอาวุธก่อนขอใช้ ดาบคู่แล้วกันฮิวด้วย ฟื้นฟู แล้วก็เปลี่ยนธาตุประกอบ เป็นกระบี่คู่ อันนี้สิที่คุ้นเคย มันถึกด้วยแหละไอกระบี่คู่อัพ passive มันมา แกก็ ถึกเกิน ใจเย็นใจเย็นขอดูก่อน โอเค พื้นมีความลื่นมีมิติ แล้วก็หล่นลงไปข้างล่าง <laughs> โอเคเปิดกล่องพอมี passive ที่ดูดแร่นี้แล้วอ่ะก็ดี แต่ว่ากว่าจะอัพได้ไปไกลเกิน ถึงกระจก อันนี้วิ่งไปเลยหรือเปล่าโอเควิ่งไปเลย มีหมามีเด็กร้องไห้ทำอะไรได้ปาดคอ <laughs> โหดร้าย <laughs> ฟันฉับเขาให้ ยิงไอ้นี่ให้หมดก่อน เราก็ให้มาซะเยอะเลยนะไอ้พระสั่งเลเซอร์เนี่ย ดูดเข้ามา เรียบร้อยเราอัพมาเยอะด้วยแหละไอ้มีดคู่นี้เลยแรง สั่งเลเซอร์ยิงทิ้งให้หมดไปเลย โอเค ดูดเข้ามาอันนี้มีอะไร เอ๋ หรือว่าให้ตีตอนที่มันสว่าง ไม่ใช่ มันเป็นคำใบ้อะไรสักอย่างนี่แหละ ข้างบนลอยลงมาข้างล่าง อันนี้แก ให้ทำอะไร2 3 4อ่ะ1 2 3 4โอเค มีแท่นเหยียบขึ้นไปข้างบน ข้างบนมีอะไรดี มีหนาม ปล่อยสัตว์ประหลาดไปโจมตีได้ไหมไม่ได้ แต่ว่าให้เปิดจากด้านโน้น ข้างล่างไม่สนใจละ ดูดเข้ามาเรียบร้อย มีศิลาให้เก็บ แจม ลงไปข้างล่าง ปึ๊บ แสดงว่า ข้างล่างนั้นน่าจะเป็นของถ้าเชื่อมอย่างเงี้ย นั่นไงเปิดประตู แต่เหมือนเราเปิดทิ้งไว้อยู่แล้วหรือเปล่า อ๋อแสดงว่าไปต่อได้ทางเดียวโอเค ก็ รอให้มันบอกให้ครบก่อนแล้วค่อยตี โอเคไปกันต่อลุยกันต่อ พ่อค้า ไม่มีตังค์อ่ะ เจ้าหมู เอาไปใช้เองเถอะ <laughs> กำลังจะบอกว่าเอาปืนมา ดูดเข้ามา โอ้ย ดูดเข้ามา เสกออกไป ดูดเข้ามาไม่ทัน ไปลงได้ไหมลงไม่ได้ โอเค ว้าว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  อันนี้ให้ทำอะไร รอหรือยิง อ๋อ โอ้โหบาซูก้าเอามายิงทิ้งเสียของมาก <laughs> แต่ว่าทำลายเสาก็ต้องบาซูก้าสิ ไปลุยกันต่อ ร้องไห้อีกแล้วทำลายจิตใจเด็ก เรียบร้อย ไปลุยกันต่อเลย อันนี้ข้ามไป อยู่สูง ดูดเข้ามาแล้วก็ใช้ออกไป ดูดเข้ามา แล้วใช้ออกไป ปล่อยไปตัวนั้น ไม่ต้องตีให้หมดก็ได้ข้ามไปบ้าง <laughs> หลับใหญ่ลอยไม้เห็น เป็นปื้น ลุยกันต่อไปลุยกันต่อ ไปฉากต่อไปเรียบร้อย เจ้าหมา อ้าว ผมก็นึกว่าจะเปิดอะไรให้เราเปิดให้เฉยเลย <laughs> mechanic การเดาะมัน อันนี้ไปข้างหน้าเลยแล้วกัน เรียบร้อย ก้อนน้ำแข็ง จะทับหัวเราไหม มีทางบอกลงไปข้างล่างได้ ตรงนี้มีกุญแจ กุญแจอัญมณี จริงๆมันก็มีทางมีของอะไรให้เก็บอยู่นะ ถ้าแวะก็น่าจะได้ของเยอะอยู่เหมือนกัน ไปลุยกันต่อ แวะให้เป็นเรื่องของนอกรอบแล้วกัน ซะส่วนใหญ่นะ แต่ก็จะแวะพอที่จะแวะได้ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้น่าจะมาเอาของปะเนี่ย อันนี้มาเอาอะไร มาเซฟ เจ้าหมู ปืนมา อันนี้มาหาพ่อค้าแค่นี้นะ เมล็ดผลึกเหมัน ซื้อมาหน่อย น่าจะหายาก น่าจะเป็นเมล็ดเฉพาะด่านนี้ โอเค เราไปข้างหน้ากันต่อ ดูดเข้ามา มอนหายไปเยอะ โอเค ตรงนี้ต้องกิ้งหลบ ไม่งั้นโดน damage กิ้งหลบไป ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง ไปต่อ เสกออกมาเลย ดูดเข้ามา ไอ้นี่ ลอยเหรอ ลอยเหรอ ลอยหน้าลอยตา ดูดเข้ามาเก็บสะสมไปให้เยอะที่สุด ข้างหน้าน่าจะมอนเยอะ อีกแล้วเหรอ โอเค ไปต่อได้ ไปต่อไม่ได้ <laughs> ไปต่อไม่ได้ โอ้ก็อตแทน เสกออกไป 200-300ไปเยอะแล้วจริงๆไม่เยอะนะเนี่ยขนาดมีแบบโดน damage เบาลง จากการถืออาวุธคู่ ก็ยังโดนแรงอยู่ ดาบคู่สะใจจริงๆเลย อ้าวเป็นอะไร เจ้าหมา หมาคู่หูนอนสลบสลาย ไอหมานี่ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งนะที่เราเรียกได้300 400ไปก่อนเลย เราไม่รู้ว่าจะเจอบอสตอนไหนเหมือนกัน เรียบร้อย อ้าวตุยไปเอง ฮ่าฮ่าสบาย แต่เก็บของไม่ได้ เจ้าเต่าเจ้าเต่า จริงเจ้าเต่าตัวนี้เราแถมได้นะ โอ้โอ้โดน damage อีกแล้วไปต่อ โดดไปเลยไม่ต้องรอ <laughs> ไม่ได้ ต้องรอ ไอ้สุดท้ายต้องรอ โอ้โหลื่น ลื่นมันลื่นมันลื่น โอ้ มีแบบตกน้ำแล้วโดน damage แล้วย้อนเลยนะ ต้องหาที่เติมเลือดแล้ว ไอ้หนูเดี๋ยวมันร้องไห้อีก ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ มีที่เติมเลือดไหม มีกุญแจ ให้ใช้ รวยโอ้ จริงๆเบ็ดตกปลานี่ ฟังก์ชันตกปลานี่ก็ช่วยได้เยอะนะไปตกเอาการ์ดดีๆ โอ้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 ใกล้ตุยแล้ว หิวก่อนหิวก่อน หลังๆมานี่แม้จะเลือดเยอะ กัน damage เยอะก็ลุยมั่วซั่วไม่ค่อยได้ ไม่เหมือนแรกๆ ฮึบฮึบโอเค ดอกไม้ โอ้โห เกือบไปแล้ว อย่าเสียเลือดโดยใช้เหตุ โอ้มียักษ์มียักษ์ตุย ปราบมียักษ์ได้ละ อันนี้ไม่มีเมล็ดแจ่มๆเติมเลือดดีกว่า1,000ไม่พอ <laughs> เจอบอสอาจจะตุยก็ได้นะทุกคน เฮ้อยู่นั่นไงข้าเจอกุญแจแล้ว ไหน เอา ถูกด้วยตรงนั้น โอ้นี่เหรอ กุญแจและ ภรรยาของอดีตพระราชา เขาติดกุญแจไว้กับโลงแก้วน้ำแข็งของภรรยาของเขา เพื่อให้คุณไปเอากุญแจคืนมาฉันต้องดึงดูดความสนใจบาเอลใช่ไหม ใช่โชคร้ายหน่อยนะพวกเจ้าต้องต่อสู้กับเขาแล้วล่ะ นี่มันบ้าบอไปแล้ว เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสำหรับตอนนี้ เยี่ยมเอาละฉันคิดว่าฉันเอาอยู่ เฮ้ย ศึกนี้น่าจะตึง โอ้แล้วพื้นลื่นด้วยโอ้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  โอ้โหแค่ควักดาบออกมาก็มี damage บ้าไปแล้ว โอ้โห แล้วพื้นลื่นด้วย ก็มาดิครับ เอาเรา รู้สึกนี้ควรต่อสู้ระยะไกล ศึกนี้ระยะไกลน่าจะได้เปรียบ ไม่ได้แอมพี่หลอกไอ้น้อง โอ้โหมันสะบัดดาบก็เป็น damage เหรอ โอ้โห โอ้โห อ้าว ผ่านแล้วเหรอ เอานึกว่าจะให้ค่า โถ โถโถ ฮ่าสู้พลังพระเอกไม่ได้หรอก แต่เกาะหนาเอาเรื่อง โอ้โหโชว์ความเทพกษัตริย์ไอ้นี่ก็ยิงอยู่นั่นนะ ได้กุญแจมาละ เฮ้ยมันมาหาแล้ว ยิงมัน กันได้อย่างเท่ อ้าวเหลือแต่ไก่เฮ้เฮ้เฮ้ หยุดนะไว้ไม่งั้นยิง บาเอลปล่อยพวกเราไปไม่งั้นข้าจะคิวเมียของเจ้า พอเท่านี้เถอะนี่มันไม่ถูกต้อง แมรี่นี่ไม่ใช่เวลามาโอเอพวกเราต้องไปแล้ว พวกเจ้าหนีข้าไปไม่พ้นหรอก ราชินีจะเปิดประตูและข้าจะได้อยู่กับเธออีกครั้ง บาเอลเราสามารถช่วยภรรยาคุณได้คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ แมรี่ เซบาสเตียนติดต่อเมย์พวกเราต้องการเครื่องสแกน และคืนกุญแจให้บาเอล พวกเราจะไม่ไปไหนจนกว่าเราจะรักษาเธอได้ ฉันเข้าใจแล้ว วาลักวางอาวุธ แต่ วางอาวุธเถอะวาลักวันนี้พวกเราจะช่วยชีวิตคนกัน ฉันคิดว่าภรรยาของคุณเป็นวัณโรค เข้าใจแล้วเมย์จะส่งยาให้พี่โดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามคุณต้องพาเธอมาที่นี่เพื่อรับการรักษาเพิ่มเติม ต้องใช้เวลาสักพักเพื่อให้เธอฟื้นตัวและหายขาดจากโรค โอ้มีบางอย่างเกิดขึ้นข้างนอกเมย์ต้องไปดูก่อนเดี๋ยวเจอกันนะคะ แมรี่กับเซบาสเตียนใช่ไหมชื่อของเธอคือระวีชื่อไทยจ๋าจังเลย เธอคือพระอาทิตย์ของฉันขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตภรรยาของฉัน ที่รัก บาเอลฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้ว เราก็เช่นกัน ขอบคุณมากๆนะแมรี่เซบาสเตียนกุญแจนี้ไม่จำเป็นสำหรับข้าแล้วพวกเจ้าเอามันไปเถอะ ขอบคุณนะคะและอีกอย่างเราต้องพาระวีไปรักษาต่อที่เมือง น้องลีไวนะ ฉันจะส่งพิกัดให้คุณ ได้เดี๋ยวข้าไป ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะเชื่อใจปีศาจ ก็อย่างที่เธอพูดพวกเขาก็ไม่ได้แย่ โอเคได้กลับบ้านกันเถอะ เรียบร้อยก็ผ่าน ภารกิจนะครับ เมืองน้ำแข็งโอเคก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่บ๊ายบาย